โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอปิดจ็อบรอบดึกนะครับ อ่า วันนี้ตอนนี้นะครับเป็นคิวให้กับเจ้า AEROX สายสปอร์ตนะครับ ก็เป็นสกูตเตอร์สายสปอร์ตที่เรียกว่าตัวเจ็บตัวจี๊ดเลยทีเดียวนะ แต่ทำยังไงได้ตามคอนเซปต์เลยนะ ทำไงได้ก็ใจมัน touring นั่นเองนะครับผม อ่ะ วันนี้ AEROX นะครับ เลือกจัดกล่องท้ายเพราะว่ามีเหตุจำเป็นนะ จะต้องอ่าเดินทางไกลไประนอง <laughs> นั่นเองนะครับผม อ่า วันนี้นะครับในส่วนของตัวรถนะครับคันนี้นะครับเลือกจัด rack ท้ายเนี่ยเป็น rack heavy duty rack เรียกว่า heavy duty rack อ่ามืดหน่อยนะนะครับเนี่ยอ่าตรงนี้เห็นชัดหน่อยนะครับ ตัว heavy duty rack เนี่ยเป็นของ KAPPA ITALY นะครับผมตรงรุ่นเลยครับเพื่อนครับติดตั้งง่ายแล้วก็อ่าแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมนะครับจัดพร้อมไปกับตัวอ่ากล่องขนาด สามสิบสอง ลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสของเขาก็คือ KAPPA เค สาม สอง ศูนย์ เอ็น นะครับ ความจุ สามสิบสอง ลิตรครับเพื่อนครับ นี่ ถือว่าลงตัวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของระยะนะครับ ไม่เกินปลายแฮนด์แน่นอน เป็นกล่องทรงเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เปิดออกง่ายดูแลง่ายใช้งานง่ายครับ นี่ฮะ ไขกุญแจครับ กดปุ่ม ปุ่มบนเปิดฝาเหมือนเดิม กดปุ่มครับปุ๊บ อ่ะแป๊บหนึ่งพอดีมือ อ่ะโอเค นะครับ เปิดฝาเหมือนเดิมนี่ฮะสามสิบสองลิตร เป็นทรงเหลี่ยมจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนครับ อ่า แล้วก็ตอบคำถามนะครับ ว่าถ้าเอาออกจากตัวรถทำไง กดปุ่มข้างล่างครับ นี่ฮะ กดปุ่มข้างล่างแล้วยกขึ้นครับ แล้วก็ถอยหลังแบบนี้เลยนี่ครับ อ่า จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าสำหรับที่ร้านเรานะตอนนี้นะครับ เรามี Heavy Duty Plate แบบนี้ครับ อ่า เป็นรหัส เค เอ็ม ห้า เอ็ม นะครับ อ่า สวยงามนะครับ แล้วก็รับแรงกระแทกได้มาก แข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น อ่า เรียกว่าสำหรับรถบิ๊กไบค์ก็ว่าได้เลยทีเดียวนะ แต่ที่ร้านเรานะครับ มีให้บริการแบบนี้เลย อ่า นะครับ แตกต่างไปจาก อ่า ถาดปกติที่เขาแถมมาให้นะครับ เวลาใส่ก็ง่ายๆอย่างนี้ครับ นะครับ อ่า ใส่ตรงนี้ให้ตรงล็อกของเขาก่อนนะครับ แล้วก็ปึ๊บ ล็อกเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ สวยงามลงตัวนะครับสำหรับเจ้า AEROX หนึ่งห้าห้า คันนี้นะครับ เลือกจัดกล่องท้าย KAPPA ITALY เค สาม สอง ศูนย์ เอ็น พร้อม rack ท้ายของ KAPPA ตรงรุ่นเลย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ